สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงละครสั้นของนักศึกษาปริญญาตรีชั้นปีที่สอง โปรแกรมวิชานาฏศิลป์ไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ซึ่งมีหัวข้อคือ ลัทธิและอุดมการณ์ทางการเมือง ประกอบไปด้วย หนึ่ง เสรีนิยม สอง อนุรักษ์นิยม สาม สังคมนิยม และ สี่ ฟาสซิสต์
เสรีนิยมหมายถึง ความเชื่อและหลักการในการปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงเป้าหมายสูงสุด คือการรักษาเสรีภาพของบุคคลให้กว้างขวางมากที่สุด
สวัสดีพี่น้องทุกคน ทุกแห่งหน ทั่วเขตข้ามตลอดผู้ชมคอยฟังคำ ฉันจีนำเรื่องพันนานา พ่อขุนรามประวัติท่านมีพี่น้องอยู่นี้คอยฟังเถิดนะ พ่อแม่แก่เท่าที่เขาเล่ากันมา พี่น้องจ้าฉันจีเล่าให้ฟัง
แม่โพศพแม่โพสี แม่ นางธรณี เจ้าที่เจ้าทาง ลูกช้าง มาเซ็นมาไหว ให้ออกรวง งอกงาม ให้ ได้ กกละหม้อ ก็ ละเกวียนเธอ
ทำไรอยู่จ้าแม่สาวน้อยทำไรอยู่จ้าแม่สาวน้อยทำไรอยู่จ้าแม่สาวน้อยไอ้ไอ้ไอ้
โอ้ยขอเวลาให้ฉันอีกจักหน่อยให้ฉันได้ทำนาทำไรให้เขาออกรวงฝนฟ้าปีนี้ก็แห้งแล้งโอ้นี่นะข้าวปีนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ให้ฉันได้อีกจักนิดเด้อ
ใช่แกเอ้ย ตอนนี้น่ะข้าวฉันก็ยังไม่ออกรวงเลย
โอ๊ยฉันให้เวลาพวกแกนานมากแล้วนะ เมื่อไหร่จะเอาเงินมาให้ฉันสักที ถ้าอาทิตย์นี้ฉันไม่ได้เงินนะ ฉันจะเข้ามายึดที่นาแปลงนี้ให้เป็นของฉันซะเลย จบปะ
จะเอายังไงได้แกเอ้ย เราไม่เหลือเงินจักบาทเลยเด
ก็นั่นเด็กเอ้ยข้าวปีนี้เองก็ไม่มีที่นาเองก็เละแห้งแล้งฝนฟ้าก็ไม่ตกกี่ทำยังไงกันดีนี่นะแกเอ้ย
สองเดือนที่แล้ว สามีภรรยาคู่นี้ได้ไปยืมเงินมาทำทุน
พวกเอ็งมีเรื่องไรรึ
ข้ามีเรื่องทุกข์ใจจะมาให้ท่านช่วยจักหน่อย
โอ้ยคือพวกข้าไปยืมอัดนายทุนเพื่อลงทุนทำนาปีนี้ แต่แต่แต่ข้าไม่ถึงเวลาที่จะต้องไปใช้หนี้แต่นายทุนก็มาทวงหนี้จากพวกข้ากับเมียก็เลยไม่มีอาร์ตที่จะไปใช้หนี้เขาเลยข้ากับเมียจึงจะมาขอความช่วยเหลือให้เห็นใจและขอความยุติธรรมให้แก่พวกข้าด้วยพุทธเจ้าข้า
เจ้าไปตามนายทุนมาพบข้าบัดเดี๋ยวนี้
ขอรับ
ผัวเมียคู่นี้ไปยืมอัดมึงมาเท่าไรหรือ แล้วเพลาที่ต้องคืนมันเป็นเพลาใด แล้วเหตุใดผัวเมียคู่นี้ถึงมาบอกกูว่าพวกมึงไปทวงที่นาพวกมัน
อืม ประมาณเดือนอ้ายเจ้าค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นเพลาใด
เดือนเจ็ดเจ้าค่ะ
แล้วเหตุใดพวกมึงจึงริอาจไปทวงที่นาของพวกมันก่อนเดือนอ้ายเล่า กูคงช่วยพวกมึงได้แค่นี้แหละ มึงรู้ไหมว่าการที่พวกมึงอะไปข่มเหงคนอื่นมันมีโทษอย่างไร ฉะนั้นพวกมึงให้ความเป็นธรรมแก่พวกมันด้วย
เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
เป็นไงแกเอ้ยโล่งใจไหมถ้าเองไม่มีพ่อขุนรามนี่โอ้ยปันนี่เองก็ตายแล้วแหละเนาะคือจีไม่มีที่นาที่ไร่ทำดอกเองก็มีผู้เอ่อผู้สูงศักดิ์ผู้สูงส่งเขาเป็นลมโพร่มไทรให้เอง ที่นี่เราก็คงไม่ ท่านั้นเราก็คงไม่มีสิทธิอะไรดอกเนาะแกเอ้ยที่เองจะไปเท่าเทียมกับคนอื่น
จริงๆนั่นเด็กแกเอ้ยนี่เองยังได้ความยุติธรรมอีกเด้พี่
กระดันเด้น้อง
อนุรักษ์นิยมคือ ชอบสภาวะเดิมและยึดถือขนบธรรมเนียมเก่าๆอย่างมั่นคง และต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป สมัยโบราณ การทำนานิยมใช้ทาสบริวารลากคันไถ
มองหน้าใจแห้งฟ้าดินเหมือนแกล้งสาบแช่งชาวนา สงสารบิดรมารดา กู้เงินเขา มา น้ำตาท่านริน
โอ้ยแกเอ้ยดินก็แข็งแดดก็ร้อน ทำไมยังต้องมาใช้กำลังกันอีกนะแก
โอ้ยทำไปเถอะ ไม่ทำแล้วจะมีกันไหนกิน
โอ้ยข้ารู้เจนก็ทำเพื่อหาผลประโยชน์หาหาไร่หานาไว้ให้แกนี่แหละไว้กินข้าวกินน้ำนี่แหละ
โอ้ยแกนี่ฉันก็บอกดีๆดอก
ในยุคถัดมาก็เลยเห็นความสำคัญของสัตว์ที่มีความแข็งแรงและอดทน และสัตว์ที่ว่านั้นก็คือ กระบือ จึงนำกระบือมาลากคันไถแทนคน
โอ้ยตั้งแต่เราได้ทุยมานี่ก็เออเอ็งก็ไม่ต้องไปขุดดินขุดไร่ขุดนาแล้วเนาะเอ็งก็ได้มันมาลากคันไถแทนวู้สบายขึ้นหลายเลยแกเอ้ยตอนนี้
เป็นยังไง ควายนี่ก็ดีคือกันเนาะ ทำให้คนมีแรงเหลือ ตอนเย็นตอนค่ำก็คือจะมีแรงทำอะไรอะไรกันเนาะ
ยุคปัจจุบันมีวิวัฒนาการเข้ามาช่วยในการทำนา โดยแฮร์รี่ ฟอร์ด ได้ผลิตคูโบต้าฟอร์ดเพื่อความสะดวกรวดเร็ว และบรรเทาการใช้งานของคนและสัตว์ แต่ก็มีบางจังหวัดอนุรักษ์การทำเกษตรกรรมโดยใช้กระบือไถนาอยู่ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี นี่คือการอนุรักษ์ตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน และมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นเรื่อยๆ
คูโบตาหรือว่าให้ดุกแตกแตก เอาหัวใจมาแจก แจกจ่ายบ่ต้องยันสิเปลือง ก่อนได้เป็นสาว รับรองบ่ต้องรอรถเคียง คืนนี้แสงจันทร์เรืองเรือเข้าไปในเมือง เที่ยวงานฟังลำ
เสรีนิยมหมายถึง ความเชื่อและหลักการในการปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงเป้าหมายสูงสุด คือการรักษาเสรีภาพของบุคคลให้กว้างขวางมากที่สุด
ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเราแสน อุดมสมบูรณ์ การเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล
แกเอ้ยปีนี้เขาเองก็ได้เยอะเนาะแกเอ้ย
จริงๆนั่นเด้แก
หลังจากที่เองนี่น่ะทำไร่ทำนาแห้งแล้งมานานเองก็ได้ข้าวได้น้ำกันเต็มที่แล้วเนาะ
ถ้าอย่างงั้นเองก็เอาเขาไปขายเถอะพอจะได้ใช้หนี้ใช้สินเขาให้มันหมดซะ
ก็นั่นน่ะเด็กแกเอ้ยจะได้หลุดหนี้หลุดสินเขาเองก็จะได้สบายเนื้อสบายตัวกันเนาะ
จ้า
ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเราแสนอุดมสมบูรณ์ การเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล
ถ้าพวกคุณทำนาได้ข้าวหลายก็มาขายให้พวกฉันเด้อ ไม่ต้องไปขายให้คนอื่นดอก
พวกแกจะไม่โกงฉันอีกนี่ ฉันก็กลัวดอกเด
แกก็ว่าไป ข้าวที่ได้มาจากพวกแก ฉันก็เอาไปส่งนอกหมดนั่นแหละ
จึงทำให้ข้าวไทยได้รับการยกย่องจากต่างประเทศ และทำให้ระบบเศรษฐกิจของไทยเจริญรุ่งเรือง นับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นประโยชน์แก่ชุมชนและประเทศชาติ ฟาสซิสต์หมายถึง อุดมการณ์หรือลัทธิทางการเมือง ที่เน้นการครอบครองอำนาจของส่วนกลาง โดยลัทธิฟาสซิสต์จะเน้นการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดโดยการใช้กำลัง และการใช้อำนาจของผู้นำในการตัดสินอย่างเต็มที่ หลังจากที่ชาวบ้านส่งข้าวให้นายทุน และนายทุนนำข้าวไปจำนำกับรัฐบาล แต่ก็มีการโกงเกิดขึ้น ผ่านไประยะหนึ่ง ชาวบ้านไม่ได้รับเงินจากการขายข้าว ชาวบ้านจึงรวมตัวกันประท้วง
เอาข้าวคืนมา ข้าวกูมาขายข้าวคืน
พอตรวจสอบข้าวที่อยู่ในโกดัง พบว่า
ไม้หมดขึ้นเขา
ข้าวหายไปจำนวนหนึ่ง จึงเกิดการประท้วงเพื่อขอความเป็นธรรมแก่รัฐบาล เป็นที่มาของเสื้อเหลืองเสื้อแดง
การแสดงละครสั้นครั้งนี้ เป็นการแสดงให้เห็นถึงลัทธิและอุดมการณ์ทางการเมือง หวังว่าท่านทั้งหลายจะแลเห็นถึงความสำคัญและร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ชาติไทยสืบไป
สาวคำนางนางลาสาวคำนางเดือสีลำทางสันทางยาวเจ้าทางลองเดือที่ลำลองแล้วมาลำเตยเข้าใส่กันจังว่าการลำเตยมีไปนอเจ้าหลายทาเฮามาเตยนอละแม่นพม่า พม่าโอ้ยพม่าพม่ามาจะเว้าให้เพิ่นฟัง
สมควรแล้วนะ สมควรแล้วนะสิขออำลาญาติพี่น้อง มีการขัดข้องงานอื่นก็ยังมีท่าได้นี้ไกลกันให้แสงตะวันมันส่องฟ้าอย่าได้นี้ไกลหนาเขาจงได้ช่วยอำนวยไว้พรเขาจงได้ช่วยอำนวยไว้พร
ที่ได้จรจากแล้วลาลาลาผู้เจ้าลาก่อนลงแต่เมืองสิขอจรจากแล้ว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 เมื่อบานแก่นกับหลังโอ้ยนั่นละนานานวลนา
ละนาพี่ชายนาสิ
ขออำลาไปแล้วมันสมพอควรกระบวนแล้ว
พี่น้องเอ๋ย บ่อยากไกลจากหน้าเวลานั้นผัดมาไล บ่อยากไกลจากเจ้าเวลานั้นผัดด่วนมา ขอยกมือวันทาด้วยอาลัย ถึงสิไกลใจยังอยู่บ่รู้ลืม จากใจนักศึกษาโปรแกรมวิชานาฏศิลป์ไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา